แล้วกับ Minecraft Survival Singleplayer part สอง วันนี้เราจะทำการขุดเหมือง ละกัน นะ จะไปสร้างบ้านต่อเติม เราจะไปขุดเหมืองกัน ตรงนี้เองเลย ฮะ เฮ้ยขึ้นก่อน ตรงนี้เลยคุณเออ เอ็น พี ซี พัก เอ็น พี ซี ครับคุณจะว่าไหมถ้าผมจะขุดเหมืองตรงเนี้ย ไม่ไม่ต่อผมขุดเลยแล้วกัน เอ็น พี ซี ไม่ว่าเราเข้าใจดี นะ ขุดขุด จะไว้ทำเตาเผาอ่ะ จะได้ครับของกินเงินเนาะ เผาของกิน เผาถ่านอะไรพวกเนี้ยนะฮะ เฮ้ย เอ็น พี ซี เดี๋ยว แต่ปัญหาคือ นี่มันเที่ยงแล้วแต่ผมไม่มีไม้ เนาะ เออ คุณ เอ็น พี ซี คุณจะว่าไหมถ้าผมขอไม้คุณอะ นะ ผมขอเก๊ก เอ็น พี ซี นะ คือผมไม่ไหวอะ ผมไม่ไหวจริงๆนะคุณ เอ็น พี ซี คุณอย่ามาว่าผมเลย อ่ะ ผมให้นี่คุณการตอบแทนแล้วกัน สีสวยด้วยนะ สวยกว่านี้เยอะ คุณคงชอบอ่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งของกันดีกว่านะคุณ เอ็น พี ซี ผมรู้คุณชอบไหมสีนี้ ผมเลยมาแลกเปลี่ยนกับคุณไง แล้วเราก็พบปัญหาอย่างที่สองคือ ผมยังสร้างบ้านไม่เสร็จ <laughs> เอาไงดีกู ขอจะพอแล้วแล้วกัน ขอมา แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ ผม <laughs> ไม่มีเชื้อเพลิง โอเค แล้วเตียงผมวะ no ก็ เอ็น พี ซี ผมเอาเตียงผมไปใช่ไหม เออ โอ้โห เห็นนี้นึกได้เลย ไปขุดทำไมทำไมโอ้ ที่บ้าน เอ็น พี ซี ก็มีมันไปขุดทำไม เอาของของของผมคืนนะบ๊ายบายครับ เฮ้ย โอ้ เอ็น พี ซี คุณอยู่ไหม ช่างเถอะ โอ้โห แมปอลังการงานสร้าง ขอไว้ตรงนี้แล้วกันที่นอน โอ้ยก็จะขุด ขุดรอเย็นนะ สวัสดีแกครับ ดี เอ็ม พี ซี สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ โอ้โห จัดไปเลยครับแหม ขุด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  ขุดไป ขุดไป โอ้โหโอ้โอ้อ๋อเสียงเครื่องมือแตก ติดอะไรอ่ะ ไอ้ ยะ อันนี้ผมต้องการทอส ทอสทอสทอส มากเลย What the อ๋อ อี เอ็ก พี ทอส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 เอ่อแปะตรงนี้ แปะตรงนี้ แปะตรงนี้ ตรงนี้ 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 รู้สึกที่ผมทำทำทอดมาเพื่อ เอ็น พี ซี โดยเฉพาะเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ตรงว่า เอ็น พี ซี ไม่ ไม่ก็กล่องอืม no ขอปรับ option สักแป๊บนึง เอออ่าสวยขึ้นเยอะ ครับ stick มาทำ ทอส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  สวัสดีครับ เอ็น พี ซี คุณจะมาอยู่บ้านผมนะ No No เราเจอดันกันแล้ว แต่ตอนนี้มันยังไม่พร้อมลุย รู้สึกว่าผมได้ยินเสียงซอมบี้ แถวๆนี้ มาอยู่แล้ว ไปแล้ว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  สวัสดีครับ เอ็น พี ซี สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วนอนนอนนอน You can only select it night นอนได้แล้ว อย่าอย่าอย่า เออกลัวแล้ว อย่า ฮ่าฮ่า ไอ้ยะ ลุง เอ็น พี ซี ครับผมขอไม้หน่อยได้ไหมครับ ผมต้องการมากเลยตอนนี้ มานะ คุณอย่ามาด่าผมนะ ลุงอย่ามาด่าผมนะ ผมแค่ขาดแคลนไม้เท่านั้นแหละโอ้ผมขอไม่ได้นะ เออกำกำโทษครับ เอาดูดู ผมขอโทษ เอ็น พี ซี เวียนกับไม้เป็นอย่างนี้เลยโอเค ไม่เป็นไรปล่อยไป แกะ แกะโชคดีไป ทำ เออที่ขุดที่ ที่ตัดกวาดไม้เออกวาดไม้ ทำไมเราไม่เผาแบบว่า พอรอเลย ไปแล้วสวัสดีแก ขอไปทำงานของผมแป๊บ มันจะไม่เข้าอะไรนี่ อย่า วิ่งป่าราบ no วิ่งป่าราบ วิ่งวิ่งป่าราบเออ อ่า เอาเป็นฟ้าเลย แม่ กลัวอะไร วัด หมา ไงดี ไม่ถูกกับหมาด้วย อย่าไปตีหมาเด็ดขาด มาเห่าเอ้ย จำได้ว่าเอ้ย รับครับเก็บ ผมไม่ชอบป่าแบบนี้เลยจริงๆดิ มันทำให้รู้สึก ว้าเหวอะ ผมขอละบ๊ายบายครับ ไม่ไหว กลับที่บ้านของเรา แล้ว ขอเดินเอ๊ะไกล งับเงียบ นี่แหละที่ผมต้องการ ละ ละเลวิน ไม่เอาละผมขอแค่นี้ละไม้ กิน โกย โกยแล้ว โกยครับโกย โกยทยม ยากระโดดวิกเฟียวเออ งงงง โอ้ย โอ๊ยขอโทษครับผมแหลก เราก็จะมาทำ เอาสปริงปัก โอเค หายแลกแล้ว โอเคแค่นี้ บ้านก็ไม่ได้ต่อเติมอะไรมากเลย เป็นการทำที่เละมากๆสำหรับบ้าน โอ้ พิกกี้ หมู ผมจะทำเป็นหมูตุ๋นเลยดีกว่า ดึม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  แปะแปะเอา แปะ แปะแปะแปะ ตัดตัดตัดออก แปะอ้าวเอ้ยนี่มันเนื้อหมู ไม่ใช่ไหมเนี่ยแปะ โอเค เย่พริกพริกพริก จังเกิล หมู แปะ เออ เออทำอะไรต่อดีโอ้ ขอคุยสักแป๊บนึง ต้องการหินมากเลยหิน หิน หิน หินหินหิน หิน หิน ไอ้เหี้ย หินหินหิน หิน โอเค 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 ขอหินแค่นั้นแหละ โอเค กลับบ้าน ได้หินแล้วกลับ ขาดแคลนไม้ขาดแคลนไม้ ต้องการหินแต่ขาดแคลนไม้ โอเคเข้าบ้านไม่ได้ เออ นะนะ part นี้ขอแค่นี้แหละสวัสดีครับ